ย้อนกลับไปในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อปูเกอร์ถูใกล้กับกำแพงเมืองเยี่ยงฉานในเขตปกครองตนเองมองโกเลียในตอนนั้นนะครับชาวบ้านพวกเขาก็กำลังจะขุดอ่างเก็บน้ำเพื่อการเกษตรกรรมแต่แล้วรถขุดของพวกเขามันก็ได้เข้าไปขุดในสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นมานั่นก็คืออิฐสีเขียวจำนวนมากและเมื่อพวกเขาได้ขุดลึกลงไปเรื่อยๆภาพที่ปรากฏนั้นมันก็ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงเพราะว่าเบื้องล่างนั้นคือสุสานโบราณขนาดใหญ่ข่าวการค้นพบครั้งนี้นะครับมันก็ดังไปไกลถึงรัฐบาลท้องถิ่นทำให้เจ้าหน้าที่จากพิพิธภัณฑ์รีบรุดมาตรวจสอบและเมื่อเจ้าหน้าที่ได้นำอิฐสีเขียวออกไปทีละเล็กทีละน้อยความตื่นเต้นนั้นมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเนี่ยมันไม่ใช่สุสานธรรมดาซะแล้วแต่ว่ามันเป็นสุสานของชาวเหลียวและไม่นานมานี้นะครับทีมนักโบราณคดีก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านเพื่อเริ่มการขุดค้นพวกเขาเริ่มจากการหาทางเข้าของสุสานซึ่งมันก็คือประตูไม้และทางเดินไม้ที่นำไปสู่ห้องฝังพระศพนักโบราณคดีนะครับพวกเขาก็ขุดค้นอย่างระมัดระวังและในที่สุดพวกเขาก็ได้พบกับทางเดินไม้ที่เต็มไปด้วยทรายและกรวดและเมื่ออุปสรรคที่ขวางทางนะครับมันถูกกำจัดออกไปหมดแล้วขั้นบันไดของทางเดินไม้มันก็ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สีสันสดใสทั้งสองด้านในภาพวาดนั้นก็แสดงให้เห็นชายวัยกลางคนสองคนกำลังจูงม้าสีเหลืองอีกคนกำลังจูงม้าสีดำมีหมาป่าอยู่ข้างหลังทั้งสองคนนั้นก็สวมเสื้อคลุมยาวและมีผมมวยซึ่งมันก็เป็นลักษณะของชาวคีตันชนเผ่าเร่ร่อนทางตอนเหนือของจีนโบราณม้าในภาพวาดนั้นก็ดูแข็งแรงและมีชีวิตชีวาปลายหน้าผากและหางม้าถูกมัดเป็นปมหูตั้งตรงลำตัวดูสูงสง่าดวงตากลมโตขาเรียวยาวและขนสั้นภาพที่สวยงามเช่นนี้มันก็บ่งบอกว่าสุสานเนี้ยมันไม่ธรรมดาซะแล้วและเจ้าของสุสานก็น่าจะเป็นขุนนางคีตันผู้ที่มีตำแหน่งสูงซะด้วยแต่แล้วความตื่นเต้นนั้นมันก็ได้เปลี่ยนเป็นความเศร้าใจครับเมื่อเหล่านักโบราณคดีพบว่าสุสานแห่งนี้มันก็ได้ถูกปล้นสะดมมาแล้วในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ โดยชาวเหวินเจิ้นที่เปิดศึกกับชาวเหลียวไม้และของมีค่าถูกขนไปจนหมดสิ้นไม่ว่าจะเป็นด้วยความโลภหรือเพื่อการแก้แค้นทางการเมืองก็ตามแต่ถึงแม้ว่าจะถูกปล้นสะดมไปแล้วนักโบราณคดีพวกเขาก็ยังคงขุดค้นต่อไปด้วยความหวังว่าบางทีแล้วอาจจะพบอะไรบางอย่างที่ยังหลงเหลืออยู่และแล้วพวกเขาก็ดันขุดเข้าไปพบกับประตูไม้ขนาดใหญ่ที่ถูกปิดผนึกด้วยอิฐอย่างแน่นหนาและมันก็เป็นเวลาสามวันเต็มที่เหล่านักโบราณคดีต่างก็ทุ่มเทให้กับการเปิดช่องเล็กๆบนหลุมศพปริศนานี้แต่พอเปิดออกได้อากาศเย็นเยือกมันก็พวยพุ่งออกมาก่อนที่มันจะเผยให้เห็นถึงประตูบานถัดไป ซึ่งประตูไม้บานเนี้ยมันก็มีกุญแจทองแดงโบราณของเอาไว้อีกด้วยและเมื่อกุญแจถูกไขออกทุกคนนั้นก็ต้องต่างตกตะลึงเพราะว่าสภาพประตูมันยังคงสมบูรณ์ราวกับว่าเพิ่งถูกสร้างขึ้นมาแถมมันยังไม่เคยได้ถูกใครแตะต้องมาก่อนอีกด้วยความกังวลใจเรื่องโจรกรรมนั้นก็หายวับไปทันทีที่เบื้องหน้าของพวกเขานั้นคือหลุมศพขนาดใหญ่ที่ยังคงสภาพสวยงามครบถ้วนสมบูรณ์แบบนี้และนี่ก็นับเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้พบเห็นกับอะไรแบบนี้ทำเอาแต่ละคนนั้นตื่นเต้นและดีใจกันยกใหญ่แสงอาทิตย์ยามเก้าโมงเช้านั้นก็สาดส่องเข้าไปในหลุมฝังศพที่ถูกปิดตายมาหลายพันปีเผยให้เห็นเครื่องเคลือบดินเผาที่เป็นประกายริบระยับราวกับอัญมณีห้องแรกที่เปิดออกก็เผยเห็นชิ้นส่วนกระดาษหมากรุกไม้โบราณที่กระจัดกระจายเกลื่อนพื้นตอนนั้นยังไม่มีใครรู้นะครับว่ามันคืออะไรกันแน่จนกระทั่งพบชิ้นส่วนต่างๆเพิ่มเติมรวมถึงกล่องเครื่องเคลือบดินเผาสองใบที่น่าจะใช้เก็บตัวหมากประตูไม้บานใหญ่ถูกน้ำท่วมจนพังทำให้เครื่องเคลือบดินเผาและเครื่องทองสำริดกระจัดกระจายไปทั่วห้องมีทั้งเหยือกเคลือบสีเขียวถ้วยเงินถาดรองและอื่นๆอีกมากมายด้านข้างของห้องนี้นะครับก็เป็นห้องเก็บของสองห้องทางทิศตะวันออกก็เต็มไปด้วยเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารของเจ้าของหลุมฝังศพมีทั้งชามเคลือบสีเขียวลูกปัดโมราเหยือกเงินถ้วยคริสตัลและอื่นๆอีกมากมายชามเคลือบสีเขียวใบหนึ่งนั้นก็เคลือบมาอย่างเรียบเนียนผนังบางเฉียบจนแสงลอดผ่านได้แถมยังให้เสียงที่ใสก้องกังวานเมื่อเคาะอีกด้วยผู้เชี่ยวชาญก็ลงความเห็นว่ามันเป็นเครื่องเคลือบดินเผาสีน้ำผึ้งจากเตาเผาเย่โจวที่มีชื่อเสียงนักโบราณคดีนะครับพวกเขายังได้พบเข้ากับภาพวาดที่มีสีสันสดใสของนกกระเรียนและผู้คนบนผนังห้องด้านหน้าและเมื่อเปิดห้องให้มีอากาศถ่ายเทนะครับสีของภาพนั้นมันก็กลับค่อยๆจางลงภาพด้านหนึ่งนั้นก็แสดงให้เห็นชายหญิงคู่หนึ่งผู้ชายนั้นก็ไว้ผมมวยสวมเสื้อคลุมสีเขียวอมฟ้าส่วนผู้หญิงนั้นก็ยกมือขึ้นประคองผ้าคลุมหน้าสีขาวเอาไว้ใบหน้านั้นก็บ่งบอกถึงความโศกเศร้าในขณะที่อีกด้านหนึ่งของห้องก็มีภาพผู้ชายสองคนถือกระบองซึ่งเดิมทีเคยเป็นอาวุธแต่ต่อมามันก็กลายเป็นเพียงแค่ไม้เท้าและไฮไลท์ของห้องนี้ก็ต้องยกให้แผ่นศิลาสีเขียวมะกอกรูปทรงสี่เหลี่ยมที่ไม่เหมือนใครเพราะทำจากไม้ตรงกลางแผ่นศิลามีคำจารึกเป็นภาษาจีนว่าหลุมฝังศพของเจ้าหญิงเฉินกัวแห่งรัฐเฉินพร้อมกับฝาปิดไม้ที่สลักว่าหลุมฝังศพของเจ้าหญิงเฉินกัวการค้นพบแผ่นศิลาที่ทำจากไม้นี้มันก็นับเป็นครั้งแรกในวงการโบราณคดีจีนเพราะโดยปกติแล้วพวกเขานั้นก็จะเจอแต่แผ่นศิลาจากยุคราชวงศ์ถังและเหลียวซึ่งปัจจุบันนี้นะครับแผ่นศิลาเนี้ยมันก็ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีที่สถาบันวิจัยโบราณคดีวัฒนธรรมแห่งเขตการปกครองตนเองมองโกเลียหรือเรียกสั้นๆว่าสถาบันโบราณคดีมองโกเลียใน ตั้งอยู่ในเขตเมืองฮูทอตและนอกจากนี้นะครับนักโบราณคดีพวกเขายังได้พบเข้ากับแผ่นศิลาที่ทำจากหินทรายสีเขียวแกะสลักเป็นรูปคนและดอกโบตันจากหลุมฝังศพที่ขุดพบอีกด้วยหลุมฝังพระศพนี้นะครับก็เป็นของเจ้าหญิงเฉินกัวหลานสาวของจักรพรรดิเหลียวจิ้งจงแผ่นศิลาที่ทำจากไม้ประดับอย่างวิจิตรบรรจงนั้นก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของความเป็นมาอันสูงส่งของเจ้าหญิงเฉินกัวว่าเธอนั้นเป็นลูกสาวของเย่หลูหลงซิงองค์ชายผู้เป็นลูกชายคนที่สองของจักรพรรดิเหลียวจิ้งจงแถมยังมีเรื่องราวสุดเซอร์ไพรส์อีกต่างหากเมื่อบันทึกในหลุมฝังพระศพเปิดเผยว่าผู้ที่ถูกฝังเคียงข้างเจ้าหญิงเฉิงกัวนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับแต่ว่าเป็นถึงพระสวามีของเธอเองแถมยังเป็นลุงของเธออีกด้วยนะนั่นก็คือเจ้าชายเสี่ยวเศร้าเรื่องราวความรักของทั้งคู่นั้นก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยครับเพราะว่าเจ้าหญิงเฉิงกัวนั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหญิงแห่งรัฐเฉินทำให้เธอได้รับขนานนามว่าเจ้าหญิงเฉิงกัวในสมัยราชวงศ์เหลียวอย่างไรก็ตามครับการขุดค้นนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปยังห้องด้านหลังของหลุมฝังศพซึ่งเป็นห้องที่ฝังร่างของเจ้าของสุสานทีมนักโบราณคดีนะครับก็ได้ค้นพบเข้ากับห้องรูปร่างกลมคล้ายกับกระโจมผนังไม้นั้นก็ถูกสร้างติดกับผนังหลังของห้องภายในมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมากมายมีทั้งดอกไม้ทองและเครื่องเงินส่วนล่างของเครื่องเงินนะครับก็จะมีการแกะสลักเป็นรูปดอกบัวแปดดอกส่วนปลาเงินที่ถูกขุดพบนั้นมีลักษณะคล้ายกับปลาที่ผู้ติดตามถืออยู่ในภาพจิตรกรรมฝาผนังในห้องด้านหน้าและเมื่อพวกนักโบราณคดีนะครับพวกเขาได้เข้าไปถึงใจกลางของห้องด้านหลังและเข้าใกล้กับโลงศพภาพที่เห็นตรงหน้าก็ทำเอาพวกเขาแทบหยุดหายใจเลยทีเดียวครับเพราะว่าเจ้าหญิงและเจ้าชายบรรทมเคียงคู่กันครับบนแท่นบรรทมใบหน้านั้นก็ถูกปกคลุมไปด้วยหน้ากากทองคำซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อนและดูๆไปแล้วนะครับมันก็คล้ายๆกับพิธีการฝังศพของชาวอียิปต์โบราณเหมือนกันนะเนี่ยแสงไฟสาดส่องหน้ากากทองคำเปล่งประกายท่ามกลางความมืดมิดราวกับดวงอาทิตย์ภายในห้องนั้นก็เต็มไปด้วยโบราณวัตถุมากมายที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆเหล่านักโบราณคดีนะครับจึงตัดสินใจเคลื่อนย้ายทั้งร่างและข้าวของไปยังกรมโบราณคดีของเขตการปกครองตนเองในมองโกเลียในเพื่อทำการศึกษาต่ออย่างละเอียดพวกเขานะครับก็ได้สร้างกล่องไม้อย่างเรียบง่ายบนแท่นบรรทมแล้วก็ใช้ลวดขนาดต่างๆนะครับสานเป็นตาข่ายรองรับโครงกระดูกอย่างระมัดระวังจากนั้นก็จึงเคลื่อนย้ายเจ้าหญิงและเจ้าชายขึ้นรถบรรทุกเจียงฝางและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับสภาพถนนที่นั่นเองมันก็ยังไม่ดีนะครับการเดินทางจากไหนหมานแบนเนอร์ไปยังฮุดฮอตมันจึงยากลำบากครับผู้คุ้มกันก็ต้องผัดเวรกันเฝ้ารถบรรทุกตลอดทั้งคืนเพื่อป้องกันสมบัติล้ำค่านี้และในที่สุดในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบแปด รถบรรทุกเจียงฝางก็ได้มาถึงพิพิธภัณฑ์มองโกเลียในหลังจากที่เดินทางมากว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และแล้วงานอนุรักษ์วัตถุโบราณมันก็เลยเริ่มต้นขึ้นเหล่านักโบราณคดีนะครับพวกเขาก็เริ่มทำความสะอาดตาข่ายเงินที่ห่อหุ้มร่างของเจ้าหญิงและเจ้าชายอย่างเบามือที่สุดตาข่ายเนี้ยมันก็ทำจากเส้นลวดเงินขนาดเล็กเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า เซนติเมตรเท่านั้นซึ่งสานขึ้นตามรูปร่างของมนุษย์ร่างกายของเจ้าหญิงเองก็สวมเครื่องประดับงดงามทั้งต่างหูมุกและอัมพันรวมถึงมงกุฎเงินปิดทองที่ประดับไปด้วยอัญมณีมากมายเครื่องประดับหยกและอัมพันที่เจ้าหญิงสวมใส่ก็ล้วนแล้วแต่ประณีตและส่วนใหญ่ก็กระจัดกระจายอยู่รอบๆตัวเธอนักโบราณคดีก็ได้บูรณะเครื่องประดับเหล่านี้ครับรวมทั้งเครื่องประดับศีรษะที่ทำจากมุกและอัมพันของเจ้าหญิงให้กลับมางดงามอีกครั้งหนึ่งเหล่านักโบราณคดีก็สันนิษฐานว่าสิ่งของที่ถูกฝังร่วมกับเจ้าหญิงเจ้าชายมันก็น่าจะเป็นสิ่งของที่พวกเขารักและใช้ในชีวิตประจำวันมีจี้หยกสลักรูปสิบสองราศีอย่างประณีตวางอยู่บนหน้าท้องของเจ้าหญิงอีกด้วยแต่ละอันนั้นก็แกะสลักเป็นรูปงูลิงแมงป่องเซียมสูและกิ้งก่าและจากผลการตรวจสอบทางนิติเวชเบื้องต้นนะครับพวกเขาก็ได้พบว่าเจ้าหญิงคีตันได้มีอายุเพียงแค่สิบแปดปีตอนที่สิ้นพระชนลงไปและมีพระนามว่าเซียวเช่าจูพระองค์นะครับก็สิ้นพระชนอย่างกระทันหันพระพักตร์หรือใบหน้าของพระองค์นั้นก็ถูกปกคลุมไปด้วยหน้ากากทองคำอันงดงามหลับไหลยาวนานเป็นพันปีปล่อยให้คนรุ่นหลังนั้นได้แค่นึกถึงจินตนาการถึงพระสิริโฉมอันเลอค่าเท่านั้นและแล้วผ่านหน้ากากทองคำนี้เองนะครับมันก็ทำให้เราได้ย้อนเวลากลับไปเห็นหน้าตาของเจ้าหญิงและพระสวามีเมื่อพันปีก่อนถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ภาพเลือนรางก็ตามหลายๆท่านนั้นก็อาจจะสงสัยครับว่าทำไมต้องสวมหน้ากากที่จริงแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นความเชื่อเรื่องของการกลับชาติมาเกิดใหม่ของชาวชีตันพวกเขาเชื่อว่าต้องรักษาร่างกายให้ดีที่สุดหน้ากากและตะข่ายโลหะนะครับก็เลยกลายเป็นของสำคัญที่ช่วยคงรูปร่างของผู้ตายตามธรรมเนียมชาวชีตันนะครับพวกเขาจะสวมตะข่ายทองหรือเงินให้กับผู้ตายก่อนที่ผู้ตายจะสิ้นใจตามด้วยปลอกนิ้วและปลอกเท้าแบบตะข่ายตรงจุดที่มันหลุดออกง่ายแล้วก็ปิดท้ายด้วยหน้ากากทองสุดหรูหราเพื่อป้องกันการเน่าสลายนี่แหละครับคือที่มาของหน้ากากทองคำของเจ้าหญิงและพระสวามีการค้นพบอันน่าทึ่งนั้นมันก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับนักโบราณคดีพวกเขายังได้ค้นพบกับเข็มขัดเงินปิดทองที่เอวของพระสวามีเข็มขัดนี้นะครับมันก็ทำจากแผ่นเงินบางๆประดับด้วยลวดลายสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งก็เป็นลักษณะของเข็มขัดที่ชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนือนิยมใช้ในการล่าสัตว์เป็นเข็มขัดอเนกประสงค์ที่สามารถแขวนอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นธนู มีด และสิ่งของที่จำเป็นอื่นๆ ที่เข็มขัดของพระสวามีนั้นก็ยังคงมีมีดเงินด้ามหยก มีดเงินด้ามอัมพันและสิ่งของอื่นๆแขวนอยู่อีกด้วย มีดเงินด้ามหยกที่เอวของพระสวามีนั้น มันก็ได้ดึงดูดความสนใจของเหล่านักโบราณคดีเป็นอย่างมากเลยครับ ด้วยรูปทรงที่แปลกตาและความคมกริบแม้เวลาผ่านไปนานนับปีแล้วก็ตามทำให้นักโบราณคดีหลายคนนั้นถึงกับงุนงงว่ามีเอาไว้เพื่ออะไรกันแน่นะ ตัวฝักมีดเองก็ทำจากเงินครับ แล้วก็มีลวดลายประดับประดา ด้ามจับนั้นก็ทำจากหยก และปลายด้านเงินของมีดนั้นก็ฝังอยู่ในด้ามหยก มีร่องรอยของการใช้งานปรากฏให้เห็นบนด้ามหยก ซึ่งมันก็บ่งบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องประดับแล้วครับ แต่ว่าเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้งานได้จริง ในบันทึกทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็บอกเล่าว่าชาวคีตันนั้น พวกเขาใช้หนังสัตว์เป็นเครื่องนุ่งห่ม และชอบย้ายถิ่นฐานตามฤดูกาล และมันก็ได้มีบทกวีของซู่ซื่อในสมัยราชวงศ์ซ่งที่ได้พรรณนาถึงสิ่งที่เขาเห็นในราชวงศ์เหลียวว่าค่ายพักของพวกเขาตั้งอยู่ทั่วทุกหนแห่งสวยงามราวกับบ้านหยกที่สลักสลาจากธรรมชาติ โอบล้อมด้วยขุนเขาและสายน้ำที่ทอดตัวเป็นพันลี้ ไม่มีชนเผ่าพื้นเมืองตั้งรกราก มีเพียงเหล่านักล่าที่เล่ร่อนไปตามฤดูกาลเพื่อหาเลี้ยงชีพด้วยการล่าสัตว์ในดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลของเหลียวนะครับ ทะเลสาบภูเขาและทุ่งหญ้าสลับสับเปลี่ยนราวกับภาพวาดราชวงศ์เหลียวผู้ยิ่งใหญ่ก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายครับ พวกเขากลมกลืนกับธรรมชาติ ล่าห่านในฤดูใบไม้ผลิและจับปลาในฤดูใบไม้ร่วง แล้วตามบันทึกโบราณนะครับจักรพรรดิเหลียวนั้นก็ทรงมีค่ายพักแรมต่างฤดูกาลซึ่งมันก็สะท้อนถึงวิถีชีวิตที่ผูกพันกับฤดูกาลล่าสัตว์ แต่รู้ไหมครับว่าการล่าสัตว์ของราชวงศ์เหลียวนั้น มันก็ไม่ใช่แค่การแสวงหาอาหารเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นกุศโลบายในการรักษาอำนาจเหนือดินแดนอีกด้วย การล่าสัตว์ตามฤดูกาลจึงกลายเป็นระบบสำคัญ ตั้งแต่การล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ผลิการหลบร้อนในฤดูร้อน การล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ร่วง ไปจนถึงการหลบหนาวในฤดูหนาวเลยทีเดียวครับ หนึ่งในผู้ช่วยสำคัญในการล่าสัตว์ของพวกเขานั่นก็คือเหยี่ยวเจฟเฟอร์คอน นักล่าผู้สง่างามจากริมทะเล พวกมันก็เป็นที่โปรดปรานของขุนนางชาวชีตัน ด้วยความสามารถในการล่าหงส์และห่านป่า ราชวงศ์เหลียว จึงส่งคนไปยังแหล่งกำเนิดของเจฟเฟอร์คอนทุกๆปี และเส้นทางที่ถูกใช้สัญจรไปมานี้ก็ถูกเรียกว่าถนนยิง ซึ่งมันก็มีจุดสิ้นสุดอยู่ที่เหลียวซั่งจิง แม้แต่เจ้าหญิงแห่งรัฐเฉินเองก็ยังถูกฝังไปพร้อมกับอานม้า เข็มขัด และเครื่องมือล่าสัตว์อื่นๆ ซึ่งมันก็ได้บ่งบอกถึงวิถีชีวิตการล่าสัตว์ของเจ้าหญิงและพระสวามี เหล่านักโบราณคดีนะครับ พวกเขาก็เชื่อว่ามีดด้ามหยกที่พบในเข็มขัดของพระสวามีนั้นน่ะ มันน่าจะเกี่ยวข้องกับขนบธรรมเนียมในการล่าสัตว์ของชาวคิตัน และบางทีแล้วมันอาจจะเป็นเครื่องมือการล่าสัตว์ชนิดหนึ่งก็เป็นไปได้ และไม่ไกลจากซากโบราณสถานเหลียวซั่งจิง เราก็จะได้พบกับพิพิธภัณฑ์เหลียวซั่งจิง ที่นี่นะครับก็จะเป็นที่เก็บรักษาสมบัติล้ำค่ามากกว่า ห หมื่นเจ็ดพัน ชิ้นจากยุคราชวงศ์เหลียว ที่นี่นะครับก็จะเป็นเหมือนกับประตูที่จะพาเราย้อนเวลากลับไปสัมผัสกับชีวิตของชาวเมืองหลวงแห่งนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งในสมบัติล้ำค่าที่น่าสนใจก็คือตะขอแขวนผนังที่ทำมาจากหยกขาว มีรูรูปวงรีสองรูด้านข้าง แล้วก็มีโซ่ทองคล้องอยู่ตะขอแบบนี้เรียกว่าปี้โกใช้สำหรับการคล้องกับปลอกหนังที่ใช้จับนกอินทรีขนาดใหญ่อย่างเช่นเหยี่ยวทะเลเพื่อป้องกันแขนจากกรงเล็บอันแหลมคมของเหยี่ยวการค้นพบปี้โกจำนวนมากนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าชาวชีตันนั้นนิยมล่าหงส์ขาวด้วยเหยี่ยวทะเลนอกจากนี้นะครับยังมีอุปกรณ์สำคัญอีกอย่างที่เรียกว่าซื่อเอ๋อจุ้ยอุปกรณ์นี้นะครับมันก็ใช้สำหรับงัดกะโหลกของหงส์ขาวหลังจากที่เหยี่ยวทะเลจับได้และฉากการล่าหงส์ขาวด้วยเหยี่ยวทะเลนี้มันก็จะเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นที่สุดในงานล่าสัตว์ฤดูใบไม้ผลิของราชวงศ์เหลียวเลยทีเดียวครับหลังจากที่พวกเขานั้นจับหงส์ขาวได้แล้วมันก็จะมีการจัดงานเลี้ยงที่เรียกว่าโถเอ๋อเยี่ยนโดยใช้อุปกรณ์รูปกรวยที่อาจจะเป็นซื่อเอ๋อจุ้ยในการวักสมองของหงส์ขาวนักวิชาการนะครับก็เชื่อว่าหยกปีหนิงจุ้ยและหยกปีโกที่ถูกพบในสุสานของเจ้าหญิงเฉินกัวมันน่าจะเป็นเครื่องมือที่ราชวงศ์เหลียวใช้ในการจับนกที่บินได้เช่นหงส์ขาวและเมื่อย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพัน นะครับณเมืองอินโจหรือเมืองเหอเจียนในปัจจุบันนี้นะครับพื้นที่ชายแดนทางเหนือของราชวงศ์ซ่งมันก็ได้เกิดการปะทะกันระหว่างราชวงศ์ซ่งและราชวงศ์เหลียวแม้ว่าการต่อสู้นะครับมันจะเป็นเพียงแค่การต่อสู้เล็กๆเท่านั้นแต่ว่ามันก็ได้ทำให้ราชวงศ์ซ่งที่เพิ่งรวบรวมประเทศได้นั้นตระหนักถึงภัยคุกคามจากราชวงศ์เหลียวซึ่งก่อตั้งโดยชนเผ่าชีตันที่ตั้งอยู่ห่างไกลออกไปหลายพันกิโลเมตรแต่ว่าที่นั่นเองนะครับก็เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และมีเมืองที่รุ่งเรืองในปีเดียวกันนั้นเองนะครับเด็กหญิงคนหนึ่งก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในราชวงศ์เหลียวเธอเองก็มีแซ่ว่าเย่หลีบิดาของเธอก็คือเย่หลีหลงซิงขุนนางผู้ทรงอำนาจและจักรพรรดิองค์ปัจจุบันของราชวงศ์นี้ห้าปีต่อมานะครับจักรพรรดิเหลียวเซิ่งจงและพระพันปีหลวงเซี่ยวไทเฮาก็ได้นำทัพทหารแสนนายบุกฝ่าแนวป้องกันของกองทัพซ่งมุ่งตรงเข้าสู่เมืองเฉินโจวริมแม่น้ำเหลืองหรือเมืองผู้หยางในปัจจุบันนี้แหละครับจักรพรรดิซ่งเจินจงก็เสด็จมาถึงฝั่งตรงกันข้ามเช่นกันหลังจากที่พวกเขาสู้รบกันดุเดือดเผ็ดมันนะครับจนสูญเสียกำลังพลไปแล้วทั้งสองฝ่ายจนคิดขึ้นมาได้ว่าสู้กันไปมันก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้นงั้นเราหันหน้ามาคุยกันดีกว่าสุดท้ายแล้วนะครับพวกเขาก็เลยได้บรรลุข้อตกลงกันครับซึ่งมันก็เป็นข้อตกลงที่นำไปสู่สันติภาพราชวงศ์ซ่งและราชวงศ์เหลียวก็ตกลงกันจะเป็นพันธมิตรกันครับทีเนี้ยจะร่วมมือกันต่อสู้แล้วราชวงศ์ซ่งนะครับก็จะส่งเงินให้หนึ่งแสนตำลึงและผ้าไหมสองแสนพับให้กับราชวงศ์เหลียวทุกๆปี และทั้งสองฝ่ายนั้นก็จะใช้แม่น้ำไปโกเป็นพรมแดนและนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของพันธสัญญาแห่งเฉินหยวนแต่ว่าดูๆไปแล้วฝ่ายเหลียวเนี่ยพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับในเรื่องนี้เป็นเวลากว่าหนึ่งร้อยปีครับที่พันธสัญญาแห่งเฉินหยวนนั้นได้นำสันติภาพมาให้ทั้งสองราชวงศ์ระหว่างราชวงศ์ซ่งและราชวงศ์เหลียวนักโบราณคดีพวกเขายังได้พบกับถ้วยเงินและกาน้ำชาที่มีโซ่เงินเชื่อมต่อกันอย่างประณีตบอกเล่าถึงเรื่องราวการดื่มชาอันเป็นกิจกรรมสำคัญในยุคนั้นเรื่องราวมันก็ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าการค้นพบครั้งนี้มันยังคงเชื่อมโยงไปถึงพันธสัญญาแห่งเฉินหยวนอยู่ซึ่งมันก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชายแดนทางเหนือของราชวงศ์ซ่งกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าทหารนั้นก็กลายเป็นชาวนาและในเมืองต่างๆของมณฑลเหอเป่ยนั้นก็คึกคักไปด้วยตลาดนัดหนึ่งในสินค้าส่งออกสำคัญของราชวงศ์ซ่งนั้นก็คือชาครับชาวชีตันหรือชาวเหลียวพวกเขาก็หลงไหลในวัฒนธรรมการดื่มชาของชาวฮั่นอย่างรวดเร็วความนิยมนี้นะครับมันก็เห็นได้จากภาพวาดบนฝาผนังในสุสานของเจ้าหญิงเฉินกัวและสุสานอื่นๆในเมืองส่วนเหาเราก็จะได้เห็นภาพเด็กๆนะครับกำลังต้มชาบนเตาหรือภาพขั้นตอนการเตรียมชาอย่างละเอียดชานั้นก็เลยกลายเป็นมากกว่าแค่เครื่องดื่มกลายเป็นสินค้าสำคัญที่พวกเขาใช้แลกเปลี่ยนกับปศุสัตว์และหนังของชาวเหลียว นอกจากนี้นะครับเครื่องเคลือบดินเผาชั้นดีของราชวงศ์ซ่งก็เป็นที่นิยมไม่แพ้กันครับโดยเฉพาะเครื่องเคลือบดินเผาสีเขียวอมฟ้าเทอร์คอยจากรั่วหยางและเครื่องเคลือบดินเผาสีขาวจากเตาเผาติงที่พบในสุสานของเจ้าหญิงเฉินกัวมันก็ได้สะท้อนรสนิยมอันหรูหราของชนชั้นสูงในราชวงศ์เหลียวได้เป็นอย่างดีสุสานของเจ้าหญิงเฉินกัวนะครับก็ยังมีสมบัติอื่นๆอีกมากมายเช่นชามโมราถ้วยคริสตัลและทัพพีเงินที่มีด้ามจับเป็นรูปปล่องไผ่และประดับด้วยปลาคู่สิ่งเหล่านี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องยืนยันถึงความเจริญรุ่งเรืองและวิถีชีวิตอันประณีตของราชวงศ์เหลียวในยุคนั้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับกลางทุ่งหญ้าสเตปอันกว้างใหญ่มันก็ได้มีเมืองหลวงใหม่นามว่าจงจิงได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับณที่แห่งนั้นเองก็เป็นศูนย์กลางของอำนาจของราชวงศ์เหลียวอันเกรียงไกรและเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญที่ใกล้ชิดกับราชวงศ์ซ่งอีกด้วยในยุคสมัยที่ราชวงศ์คีตันนั้นปกครองทุ่งหญ้าสเตปมากกว่าร้อยปีจงจิงก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของพวกเขาครับความงดงามเนี้ยมันก็ได้สะท้อนผ่านสมบัติล้ำค่าที่ขุดพบจากสุสานหลวงโดยเฉพาะสุสานของเจ้าหญิงเฉินกัวที่มีอายุเพียงเจ็ดขวบในตอนนั้นภายในสุสานของเจ้าหญิงนะครับเราก็จะได้พบกับภาชนะแก้วที่ไม่ธรรมดาไม่ว่าจะเป็นขวดแก้วหรือจานแก้วมันก็ล้วนแล้วแต่มีลวดลายหัวนมอันเป็นเอกลักษณ์แกะสลักอย่างประณีตด้วยมือรวมถึงถ้วยแก้วซูเต สไตล์ไดบะที่มีหูจับด้านบนเพื่อให้ถือได้สะดวก ภาชนะเหล่านี้นะครับมันก็มีกลิ่นอายของศิลปะต่างแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเอเชียกลาง สะท้อนให้เห็นถึงการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่รุ่งเรืองในยุคนั้น ภาชนะแก้วเหล่านี้นะครับมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงาม แต่ว่ามันยังเป็นของหายากและมีค่ามากๆในยุคสมัยนั้น การที่พบภาชนะเหล่านี้ใต้ดินแดนคีตันนะครับมันก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเส้นทางสายไหม เส้นทางการค้าที่เชื่อมต่อระหว่างตะวันออกและตะวันตก ซึ่งมันก็เฟื่องฟูอย่างมากครับในช่วงราชวงศ์เหลียว เส้นทางเนี้ยมันก็เริ่มต้นจากเหลียวซั่งจิง ผ่านไปยังหนานจิง แล้วมันก็ทอดยาวไปทางตะวันตกเฉียงเหนือผ่านที่ราบสูงมองโกเลีย เอเชียกลางตอนเหนือ และมันก็ไปสิ้นสุดทางเมเตอร์เรเนียน สินค้าจากดินแดนต่างๆ ทั้งอาหารเครื่องเทศ และสิ่งของมีค่าอื่นๆนั้น ต่างก็ถูกขนส่งผ่านเส้นทางนี้ทำให้ราชวงศ์เหลียวนะครับกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าและวัฒนธรรมที่สำคัญไปเลยในช่วงนั้น ในสุสานของเจ้าหญิงเฉินกัวนะครับยังเผยให้เห็นถึงความหรูหราของราชวงศ์ผ่านชุดเครื่องประดับหยกและอัมพันกว่า สองพันสามร้อยสิบห้า ชิ้น ที่มันก็มีรูปทรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมังกร นกฟีนิกซ์ ปลาแมนดาริน แต่ที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็น่าจะเป็นเครื่องประดับหยกคู่ ที่ประกอบไปด้วยปลาคู่คล้ายๆราศีมีน อ่างอาบน้ำ แล้วก็มีลูกปัดเจ็ดเม็ดที่ร้อยด้วยด้ายทอง ปลาหยกคู่นี้นะครับก็สลักอย่างประณีตราวกับว่ามันมีชีวิตจริงๆ เหมือนมันกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำเลยอย่างไงอย่างนั้น แล้วในปี หนึ่งพันสิบหก นะครับณแคว้นซ่งอันรุ่งเรืองนั้นเจ้าหญิงเฉินกัวก็วัย สิบหก ปีพอดีครับกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตคู่อันแสนหวานกับเซี่ยวเซาจี้ผู้บัญชาการทหารหนุ่มรูปงามแห่งไท่หนิง งานอภิเษกสมรสนั้นก็เต็มไปด้วยความสุขความรักและเครื่องประดับหยกคู่รูปเป็ดแมนดารินที่ประดับกายเจ้าหญิงน้อยเปรียบเสมือนกับสัญลักษณ์แห่งรักแท้ ในห้องแต่งตัวของเจ้าหญิงนั้นก็มีกล่องทองคำลวดลายดอกไม้และม่านเงินแบบราชวงศ์ถัง ซึ่งมันก็เต็มไปด้วยเครื่องประดับอันงดงาม บ่งบอกถึงรสนิยมอันเลิศหรูของเจ้าหญิงเฉินกัวและความโชคดีของเธอ ในกล่องเงินเล็กๆสามกล่องนั้นก็มีสองกล่องครับที่เปิดเผยเห็นร่องรอยของน้ำมันและผงสีขาว ส่วนอีกกล่องนั้นก็บรรจุแท่งอายแชโดว์สีดำอยู่ เครื่องสำอางเหล่านี้มันก็เป็นเสมือนกับเพื่อนคู่ใจของเจ้าหญิงน้อยในยามที่พระองค์ยังคงมีชีวิตอยู่ และแล้วในปี หนึ่งพันสิบแปด นะครับ เพียงสองปีหลังจากที่แต่งงานกัน ชะตาของชีวิตเจ้าหญิงเฉินกัวนั้นก็ช่างอาภัพนักครับ เซี่ยวเซาจี้ผู้ที่เป็นสามีพระนางนั้นก็ได้สิ้นพระชนลงด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบหก ปีเท่านั้นเองครับทุกท่าน ความโศกเศร้ามันก็เข้าปกคลุมเจ้าหญิงผู้อ่อนเยาว์จนพระองค์นั้นล้มป่วยอย่างหนักนะจักรพรรดิเหลียวเซินจงนะครับก็ทรงเสด็จมาเยี่ยมเจ้าหญิงเฉินกัวด้วยพระองค์เอง แต่ก็ไม่อาจจะช่วยชีวิตขององค์หญิงเอาไว้ได้ มันก็เลยทำให้ชีวิตของเจ้าหญิงน้อยวัย สิบแปด ปีต้องดับสูญลงดั้งดอกไม้ที่สวยงามที่ต้องพายุฝน บนแผ่นศิลาหลุมศพของเจ้าหญิงนั้นก็มีคำจารึกว่าความงามที่บริสุทธิ์และความอบอุ่นแม้ตั้งแต่สมัยโบราณแม้ว่าทุกคนจะต้องตายแต่เจ้าหญิงเฉินกัวก็ยังคงสวยงามอยู่จักรพรรดิเหลียวเซิ่งจงก็เลยพระราชทานนามให้กับเจ้าหญิงผู้จากไปก่อนวัยอันควรว่าเจ้าหญิงเฉินหูและนี่แหละครับก็คือความกรุณาสุดท้ายที่ราชวงศ์นั้นมอบให้แก่เจ้าหญิงผู้อาภัพ